ครับสวัสดีครับชาว Socialcam นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับ
ครับตั้มครับ
คุณกำลังจะไปไหนครับ
ตอนนี้กำลังไปร้านนะครับร้านข้าวช็อตนะร้าน riceshot ร้านที่ข้าวเป็นคำอร่อยที่สุดในโลกฮะ
อร่อยที่สุดในโลกจริงๆครับ
ไอ้เหี้ยรถจะเกือบชนฮะ
ต้องลองครับ
เชิญครับ
โอ้ตอนนี้กำลังไปร้าน ข้าวช็อตนะครับผมเป็นร้านของ พวกผมเอง อยู่ รัชดา36
แยก11
แยก11เลี้ยวเข้ามาตรงประมาณสัก50 เมตรเปิดตั้งแต่ตอน3 โมงเย็น จนถึงประมาณสัก4 โมง
4 โมง
4 โมง
เปิดชั่วโมงเดียว
4 โมงมีอาหารพร้อม
อ๋อหรือว่าเปิดชั่วโมงเดียว
แต่ว่าปิดอะ ปิดประมาณตี 2
ปิดนี่แล้วแต่ลูกค้าครับว่าถ้าลูกค้ายังนั่งกินกันอยู่ก็โอเคก็เปิดให้
อืม ใช่ใช่ เราตามใจลูกค้าผมถ้าลูกค้าร้านปิดลูกค้ายังไม่กลับเราก็
ก็ทิ้งกุญแจเอาฝากปิดด้วยอะไรเงี้ย
ไล่ ร้านเราอินดี้ครับผมเรา วันนั้นล่าสุด ลูกค้ามาประมาณสัก 4-5 คนนั่งอยู่เกือบ2 ชั่วโมง เช็คบิลมาเท่าไหร่ครับผม
130 บาท กูทำหัวหมุนแล้วทำไมเอ้ยทำไมมันถูกจังครับผมงงอย่างนี้
ร้านเราอินดี้ครับ
ครับผม
ร้านเราไม่หวังกำไรครับผม
แล้ว ร้านเราเนี่ยสวยทุกอย่างฮะขาดอย่างเดียวครับคุณป๊อป
ขาดอย่างเดียวขาดอะไรครับผมขาดอะไรครับ
ขาดทุนครับ
ครับผมร้านเราอินดี้ครับร้านเราไม่หวังกำไรครับผม
ครับยังไงก็เชิญมาครับมากันได้นะฮะก็
มาด้วยครับมาช่วยอุดหนุนหน่อยครับจะไม่มีแดกแล้วครับผมตอนนี้
สนุกสนานครับสนุกสนาน
จะเลียช้อนเป็นอาหารนะครับตอนนี้
ก็หลังจากกับข้าวที่เหลือๆของคุณแต่ละวันก็เป็นข้าวผมทั้งวันนะฮะ
ใช่ครับผม ก็ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมอย่าลืมมาครับสวัสดีครับ